สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเขยสุพรรณ Channel ค่ะพี่ๆหรือสวนบอนสีเขยสุพรรณนะจ๊ะวันนี้หนูมีไม้กอใหญ่ๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนี่
ไว้ก่อนได้ไหม
ไก่สองตัวอ่ะวางก่อนถือสักกระถางเดียว
หนัก
<laughs> มันหนักมาก มันกระถางสิบสองอะพี่นะคะเป็นไม้กอกระถางสิบสองนะคะน้องอันนี้มีนามว่าไก่แก้วมาลัยทองนะคะอันนี้มีนามว่าไก่แก้วมาลัยทองไม่ไม่กล้านับต้นข้างล่างเยอะมาก
สองกอ ข้างล่างก็ต้นอะไรอ่ะ สิบกว่าต้น
ใช่ชื่นชอบต้นไหนพี่ๆจดชื่อนะคะแล้วก็โทรสั่งซื้อที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดค่ะ สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าได้เลยโทรได้ add ไลน์ได้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันค่าส่งหนูยังให้ราคาเดิมเหมาเหมาหกสิบไม่ได้บวกเพิ่มพร้อมกับมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยลงคลิปวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนส่งไม้วันจันทร์ที่สามพฤศจิกายนนี้นะคะส่งด่วนไปรษณีย์ไทยนะคะแล้วก็พี่ท่านใดไม่มีไลน์โทรได้เลยตามเบอร์ที่หนูแจ้งศูนย์ เก้า แปด สอง หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้าชื่อต้นไม้กับราคาหนูแจ้งไว้ชัดเจนตรงนี้เลยนะคะแล้วก็วันที่ที่ลงคลิปอยู่ตรงนี้นะคะสั่งซื้อได้ง่ายๆไม่ยากแล้วก็เปิดคลิปเลยพี่ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามเขยสุพรรณ Channel ไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยจะได้มีโอกาสได้เข้ามาเลือกไม้ได้ก่อนใคร add ไลน์ทิ้งไว้เลยก็ได้นะคะยังไม่สั่งก็ไม่ว่ากันคนถือหนักค่ะหนักจริงพี่เพราะว่าอันนี้เป็นกระถางสิบสองดูโคนหน่อย อ่ะพี่ดูนะคะไก่แก้วมาลัยทอง อ่ะหนูซูมให้ดูใกล้ๆพี่ไปนับเอาเองแต่หนูแจ้งเลยว่าราคาเนี้ยคุ้มนะคะไก่แก้วมาลัยทองเดี๋ยวจะกัดชมพูมากกว่านี้อีกใช่ไหม เนาะเออมันจะกัดชมพูมากกว่านี้อีกเนี่ยดูใบนี้ก็ได้นะคะเนี่ยกัดเยอะพอกัดเยอะใบจะเริ่มม้วนเป็นสไตล์ไก่เลยไก่แก้วมาลัยทองกอใหญ่ๆไม่นับต้นเพราะว่ามันเยอะมากแต่พี่ได้ไปคุ้มแน่
สิบกว่าต้น
กระถางสิบสองนะคะกระถางสิบสองหนูแพ็คส่งทั้งกระถางเหมือนเดิมเนี่ยพี่ดู
กอ
ไม่มีตุ้มนะคะไม่มีตุ้มแต่ ต้นนี้ขอราคาที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท เจ็ดร้อยเก้าสิบพี่ไปหารดูได้ไปสิบอ่ะสมมุติแค่สิบต้นก็คุ้มแล้วนะแล้วแถมต้นนี้หนูส่งให้ฟรีนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบหนูส่งให้ฟรีแต่ ขออนุญาตแยกส่งนะคะพี่ๆจ๋าพี่สั่งต้นนี้หนึ่งต้นและถ้าท้ายคลิปพี่เลือกต้นไหนมาต้นอื่นเสียค่าส่งนะแต่ต้นนี้หนูส่งให้ฟรีเลยแต่แยกไปเลยค่ะต้นเดี่ยวๆให้เลยนะคะไก่แก้วมาลัยทองเจ็ดร้อยเก้าสิบดูขนาดชัดๆอีกทีหนึ่งอ่ะพี่ดูนะคะกระถางสิบสองหนักมากนะคะหนักมากอ่ะไปต่อต้นต่อไปเลยนะคะอ่ะวางก่อนได้เลยเธอ เอาวางตรงนี้ก็ได้เธอ เออ เธอจะได้ไม่ต้องหยิบยาก อ่ะมาที่ต้นนี้
เรื่องที่ดิน
ไก่แก้วชวลิตไม้ของอาจารย์เฉานะคะ
ไม่ใช่หมายของตอนเช้าเขาตั้งชื่อ
ใช่ เหมือนตั้งชื่อให้เป็นเกียรติของอาจารย์เฉานะคะ ตั้งไว้นะคะ ไก่แก้วชวลิต
หมายของบ้านไร่
เอ่อ พี่ดูหน้าไม้ดีๆ ไม่ใช่ไก่ตัวงาม และไม่ใช่ไก่ฝรั่ง ไม่ใช่ไก่ฮาวายนะคะ แยกดูดีๆนะ ตัวนี้ไก่จำนวนน้อย อ่ะดูโคนเหมือนกัน ให้ดูที่โคน อันนี้ต้นทรงจะสูง ก็ไม่น้อยนะคะ
อืมสิบกว่าต้น
หกเจ็ด <laughs> เออได้เกือบสิบอยู่นะ
ต่อบน
ได้เกือบสิบอยู่นะคะ อ่ะ ดูความสูงความใหญ่อลังการ นี่ดู สวยมาก และดู ดูสีดิ สวยมาก ถ้าไก่แก้วตัวงามอ่ะ หนูมีความรู้สึกว่าใบมันจะยาวกว่านี้
อืมใช่
ใบมันจะเรียวกว่านี้
นี่ไก่ไก่
แต่อันนี้เป็นไก่แก้วชวลิตนะคะ
ชาวลิต
พี่ไม้จำนวนน้อยจริงๆนะคะ ไก่ตัวนี้จำนวนน้อยจริงๆ พี่สังเกตดูใบนี้ก็ได้เนี่ยเห็นปะ
ใบเขาจะห่อยก
มันจะป้อมๆ อืม นะคะ
ไม่เหมือนกัน
อ่า ความสูงข้างๆ ดูหน่อย นี่นะคะ
สามรอบแล้ว
ใหญ่จริง <laughs> สามรอบแล้ว ให้ราคาเท่ากัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่หนูส่งให้ฟรี พี่เอาจริงๆ ค่าส่งนะไปเกือบสองร้อยแล้วนะ เฉพาะค่าส่งนะ นะคะ เฉพาะค่าส่งเนี่ยไปเกือบสองร้อยแล้วนะคะ แล้วไม้ไซส์ขนาดเนี้ยพี่ว่าหนูต้องเลี้ยงมาขนาดไหนนะคะ ให้ไปเจ็ดร้อยเก้าสิบส่งฟรีเหมือนกัน สั่งตรงอื่นเพิ่มก็จ่ายค่าส่งเหมาหกสิบได้ตามปกติเลย แต่ต้นนี้หนูส่งไปต้นละหนึ่งกล่อง ต้นละหนึ่งกล่องให้เลยนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ขนาดกล่องที่ใหญ่ แล้วก็น้ำหนัก นี่สงสัยจะโดน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ด้วยค่ะส่ง <laughs> ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าต้นต่อไปจะมีอะไรมาแบ่งบ้างค่ะ แฟนซีค่ะ วันนี้มีแบ่งให้สองกระถาง อ่ะ อึ่งแฟนซีหนึ่ง อึ่งแฟนซีสอง ดูทีละต้น แฟนซีหนึ่งค่ะพี่ โอ้หน่อมาเต็ม ได้ไปคุ้มเหมือนเดิมนะคะ ได้ไปคุ้มเหมือนเดิม ที่เห็นชัดๆคือหนึ่ง สอง อันนี้ต้นเดียวกันนะคะ สอง แล้วก็อ่ะสาม เฮ้ย อันนี้ออกใบกลม อ่า มีใบกลมมาด้วยว่าเธอ เออ นี่เห็นชัดๆคือสามนะคะ ที่เห็นหน้าชัดๆคือสาม อึ่งแฟนซีหนึ่งร้อยแปดสิบบาท อึ่งแฟนซีกระถางที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ อึ่งแฟนซีกระถางที่สอง นะคะ หนูพยายามให้ดูหน้าไม้นะ นี่ แล้วก็นี่ อ่ะ มีอะไรอีก อุ๊ย ออกมาเยอะเหมือนกันนะ ข้างๆ ดู ดูต้นข้างๆ ดูแตกหน่อ แตกก็แอบแอบเห็นมีอึ่งป้ายว่ะ แต่ต้นใบหักไม่เป็นไร เดี๋ยว save หน่อให้นะคะ save หน่อให้ มันมีหักไปบ้างอ่ะเนี่ยเห็นปะแอบมีป้ายมาด้วย เอาไปลุ้นกันนะคะอึ่งแฟนซีกระถางที่สองก็ร้อยแปดสิบบาทเลือกเอาได้เลยจ้ะ แก้วค่ะอันนี้เป็นตัวป้ายนะคะมาแก้วตัวนี้เป็นตัวป้าย มันจะไม่แดงทั้งใบนะคะอ่าหนูให้ ร้อยเจ็ดสิบบาทละกันมาแก้วนะคะกระถางหกเอาขอไม้บรรทัดกายสิทธิ์หน่อยสิอยู่นี่ปะ วันนี้ต้องดูให้จบคลิปนะพี่ๆนะคะแนะนำเลยต้องดูให้จบใจเย็นๆแต่ถ้าเลือกได้เลือกก่อนเลยความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถางหกค่ะมาแก้วต้นนี้ร้อยเจ็ดสิบตัวป้ายจ้ะ มหาชัยแดงจึ้งมากมหาชัยหาไม่ได้แล้วนะพี่ เริ่มหาไม่ได้แล้วนะ
ไม่มีใครทำแล้ว
ใช่ใครจะทำนอกจากเราไม้เก่าๆฟอร์มสวยค่ะกระถางหกล้นๆเลยค่ะ อ่ะความสูงรวมกระถางหกนะคะอันนี้ขออนุญาตวัดความสูงรวมกระถางนะพี่ๆเพราะว่าน้องเป็นทรงคอมแพคนะคะจะไม่เหมือนกับ อีกตัวหนึ่งอะไม่ใช่อะ เรียกไม่ถูกจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องพูดถึง เอ่อมหาชัยป้ายสวยต้นนี้หนูให้ร้อย ขอร้อยเจ็ดสิบบาท พวง มีคัดมาได้ให้สองกระถางนะคะพี่ๆแดงจึ้งๆแล้วหนูบอกว่าราคาแบบดีดกลับมาอีกแล้วนะ ราคาดีดกลับมาอีกแล้วนะแต่ว่าวันนี้หนูยังให้ราคาเบาๆอยู่ นะคะ ให้พี่ๆไปกระถางละร้อยแปดสิบ อืมแต่ราคามันดีดไปแล้วนะราคาในเฟซราคาดีดกลับมาแล้วนะคะสำหรับเหนือดวงนะพี่เนี่ยดูดิ ร้อยแปดสิบบาทต้นที่หนึ่งแล้วก็ร้อยแปดสิบต้นที่สองแดงจึ้งไม่แพ้กันเลือกเอาเลยเลยค่ะหนึ่งหรือสองนะสำหรับเหนือดวงนะคะร้อยแปดสิบบาทกระถางหกล้นๆจ้ะ มุมจัดให้คนงบน้อยค่ะพี่ๆจ๋าล้นกระถาง
เรื่องของเรื่องขี้เกียจย้ายขึ้น
ขี้เกียจย้ายแล้วจ้ะไม่มีเวลาแล้วจ้าแค่นี้ตู้ก็จะเต็มแล้วจ้านะคะไม้ไม้กระถางสี่กำลังจะขึ้นอีกเยอะเลยเอ่อแมงมุมกระถางหกปกติหนูจะต้องอัพขึ้นแปดเนาะแล้วให้ฟอร์มจัดๆนะคะอันนี้หนูแบ่งให้ราคาเบาๆแมงมุมนะคะถ้าใครอยากได้อ่ะพี่ๆดูนะดูสีชัดๆมันสะท้อนแสงอะมันก็เลยอาจจะเห็นสีไม่ชัดนะคะ เนี่ยดู สีกระดูกอะไรมาเต็มแล้วนะร้อยแปดสิบบาทค่ะแมงมุม ขออนุญาตเรียกว่าอึ่งใบพัดนะพี่ๆเอาให้เข้าใจตรงกันนะคะทรงสวยทรงใบได้นะคะฟอร์มต้นได้เดี๋ยวให้ดูด้านข้างแต่ขอวัดขนาดความสูงให้ดูก่อนสูงรวมกระถางหกนะคะความสูงรวมกระถางหก อึ่งใบพัดอ่ะดูด้านบนดูด้านข้างพี่ดูนะฟอร์มสวยมากตอนนี้ฟอร์มสวยจริงนะคะให้ร้อยแปดสิบบาท อึ่งทรงใบพัดนะคะ เอาไปร้อยแปดสิบจ้ะ อ่ะ เศรษฐีเรือทองค่ะ เศรษฐีเรือทองชื่อดีเป็นมงคลแน่นอน และด่างสวยด้วยพี่ต้นเนี้ย พี่ดูดิใบหนานะคะ น้องใบหนานะ เศรษฐีเรือทองพี่ดูตั้งแต่ใบแรกๆได้เลยนะคะ วันนี้หนูไปไวนิดนึงนะพี่ แต่ความชัดของต้นไม้ชัดเจนแน่นอนนะคะ เห็นให้เห็นชัดรายละเอียดแน่นอนทุกรายละเอียดนะคะ อ่ะ ความสูงรวมกระถางหกนะคะ เศรษฐีเรือทองให้ไปร้อยแปดสิบบาท เศรษฐีเรือทองร้อยแปดสิบไม้จำนวนน้อยจ้ะ นี่กว่าจะกัดสีแม่คุณเอ๋ย ไม้กัดสีถ้าเริ่มกัดสีเมื่อไหร่แสดงว่าเริ่มสร้างหัวแล้วนะ เนาะ
ไหนอันนี้มันยุบแล้วขึ้นมา
เออ
ตอนนี้ยุบแล้วขึ้นมา
เนี่ย เทพอมรินทร์ เทพอมรินทร์กัดชมพู เทพอมฤตขาวจั๊วะนะคะ เลือกเอา แต่อันนี้คือเทพอมรินทร์ เห็นอย่างนี้ใบหนานะจ๊ะ แข็งโป๊กค่ะ พี่ๆจ๋า แข็งโป๊ก พร้อมจะกรอบได้ตลอดเวลา <laughs> แล้วกัดสีเต็มใบเลยนะ พร้อมจะกรอบได้ตลอดเวลา ความสูงรวมกระถางห้า หนูให้ไปร้อยเจ็ดสิบบาท เทพอมรินทร์นะคะ เทพอมรินทร์ร้อยเจ็ดสิบ ดูสีใกล้ๆ กัดจนใบบางแบบนี้เลย แต่ใบหนามาก อ๋อ ชาญยุทธ ใครไว ใครได้ พี่ป้ายสวยขนาดนี้ และทีเด็ด หน่อชิดโคน ไม่ต้องห่วงเซฟให้แน่นอนนะคะ เซฟหน่อให้ พี่นิ่มกระโดดใส่ต้นไม้แม่ พี่นิ่มใจร้ายมาก อ่ะ หมอชันยุทธกระถางห้าค่ะ
ดูใบนี้
ความสูงรวมกระถางห้านะคะ พี่ๆ หมอชันยุทธออกหน่อแล้วนะ หนูให้ร้อยแปดสิบบาทค่ะ ราชินีเจ้าเวหา ถ้าไม่เอาพี่ต้องรอชุดใหม่แล้วนะ พี่ดู อันนี้หนูเชียร์ หนูเชียร์ถ้าใครชอบใบยาวแล้วทำฟอร์มกอ สำหรับราชินีเจ้าเวหา สองกระถางให้ราคาพิเศษถ้าใครรับนะคะ กระถางเดียวร้อยแปดสิบบาทให้ราคาเดิมที่เคยแบ่ง เพราะว่ามันต่ำกว่านี้ไม่ได้พี่ต้นทุน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ แม่พันธุ์อะ แม่พันธุ์เราได้มาแพงนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะถูกกว่านี้ไม่ได้จริงๆพี่ อ่ะ ความสูงรวมกระถางหกนะ แล้วหนูต้องใช้เวลาในการเลี้ยงให้กัดสีก่อนแล้วค่อยมาแบ่งนะ อ่ะ ราชินีเจ้าเวหากระถางละร้อยแปดสิบค่ะพี่ เอาไปทำฟอร์มกอสวยหนูเชียร์ กอหนึ่งสักขอสักสามต้นกำลังดีนะคะเนี่ย แต่ถ้าใครรับสองกระถางเอาไปสามร้อยห้าสิบนะคะ สำหรับราชินีเจ้าเวหาจ้ะ ชมพูทวีปต้นนี้น่าจึ้ง สวยมาก วันนี้หนูให้ราคาเบาๆ
เอาให้ร้องอ่ะ
เอาให้ร้องคือร้อยเท่าไหร่
อืมไม่ชื่อว่าเหรอ
เออ
สองร้อยแปด
ไม่ได้ ขายแพงไม่ได้จริง
ก็ถามเขา เพื่อ
อ่าหนูให้ไปร้อยห้าสิบบาท แต่มันน่าจึ้งจริงพี่ชมพูทวีปนะคะ เอาไปร้อยห้าสิบ เพชรภูตะวันต้นนี้สวยต้องเก็บพี่
อาจารย์วิรัตอ่ะ
เออ อันนี้ไม้อาจารย์วิรัต
ออกในตลาดแล้ว
มีหน่อด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน่อ เนี่ยหน่อมาแล้ว แล้วก็หลอดใหม่จึ้งมาก เห็นแววจึ้งมาแล้วนะคะสำหรับหลอดใหม่นะ เพชรภูตะวัน ความสูงรวมกระถางห้า อันนี้แนะนำได้ไปให้ขึ้นแปดนะคะ เพชรภูตะวันมีเม็ดสองสี นี่หนูให้ดู จะมีเม็ดแดงแล้วก็เม็ดชมพูหนุนทรายด้วยนะคะ แต่ถ้าเพชร เพชร เพชรอะไรนะ
อย่าให้ทุกครั้งลงไม่ได้
เอออย่าให้ครูเออเออเอาเอาแค่นี้แล้วกัน อ่ะ เพชรภูตะวันหนูให้ร้อยแปดสิบบาทนะคะ เอาไปร้อยแปดสิบจ้ะ นี้ไกรสอนปรักษา พีคมากเมื่อคลิปที่แล้ว แล้วบังเอิญนะคะ ของหนูอ่ะ หนูยังไม่ได้ทำจำนวนแต่ไปแบ่งของน้องชายมาให้นะคะ ไปแบ่งของน้องชายมาให้ ถ้าพี่อยากได้ร่างทอง พี่ต้องเอาไปเลี้ยงแบบใจเย็นๆนะ เนี่ยเขามีหูด้วยนะ ไกรสอนปักษาน่ะนะคะ มีหูใต้ใบด้วยนะพี่ๆ แต่พี่ต้องเอาไปเลี้ยงแบบใจเย็นๆ เพราะร่างทองของหนูเนี่ยคือมันยุบแล้วขึ้นใหม่ อยู่ในตู้ดีๆ แต่ว่าหนูเอาพอพอมันได้อายุอะหนูเอาออกนอกตู้เลยนะคะ เอาออกนอกตู้แล้วก็ มันก็ขึ้นมาใหม่ ได้น้ำฝนเข้าไป ก็กลับขึ้นมาใหม่นะคะ เนี่ย แล้วมันเต็มฟอร์มร่างทองสวยมากนะคะ หางใบยาวๆสวย อันนี้ที่หนูจะแบ่งก็คือไม้กระถางหกนะคะ ถามว่าอายุได้ไหมยังไม่ได้หรอกนะคะ พี่ต้องไปเลี้ยงเป็นปีถึงจะเห็นร่างทอง แต่ถ้ามองว่าฉันยอมเพื่อความสวยพี่เอาไปได้เลยนะคะ ความสูงรวมกระถางหกอยู่ประมาณนี้นะคะ หนูให้กระถางละร้อยแปดสิบจำนวนมีไม่เยอะเพราะว่า น่าจะเหลือแค่ไม่กี่กระถางแล้วเนาะ ที่แบ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้รีบแจ้งมาเลยนะคะ หนูมีจำนวนให้อยู่ จะเอาสองกระถางสามกระถางก็แล้วแต่นะคะ หนูมีจำนวนให้อยู่ ให้ไปกระถางละร้อยแปดสิบไกรสอนปักษานะ ดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยค่ะ พี่สวยจริงนะคะ ดูตัวอย่างตอนโตได้เลย แต่อันนี้คือร่างทองของน้องจริงๆนะคะ จะได้แบบนี้เลยไกรสอนปักษาค่ะ อ่ะหนึ่งในจักรวาลไซส์นี้วันนี้ให้ราคาเบาๆ ไม่ได้จัดโปรอะไรหรอกขายตามขนาด ความสูงรวมกระถางหกขายอยู่ประมาณนี้ หนึ่งในจักรวาลมีเท่าไหร่ก็ไม่พอจริงๆพี่นะคะ หลายๆส่วนเริ่มทำจำนวนอัดขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ราคาไม่มีตกนะนะคะอาไซส์เนี้ยหนูให้พี่ๆที่สองร้อยบาทนะคะสองร้อยแพ็คส่งทั้งกระถางไม่มีห่อตุ้มนะคะหนึ่งในจักรวาลนะใครอยากได้รีบจัดค่ะ รีขี้เมาไม่ใช่ น้องคือไก่เมรีนะคะโอ้สวยมาก โอ้สวย พี่ดูขนาดใบ นะ <laughs> ความสูงรวมกระถางห้าแนะนำถ้าได้ไปให้เอาไปขึ้นกระถางใหญ่นะคะ แนะนำให้เอาไปขึ้นกระถางใหญ่ ต้นนี้แบ่งให้ร้อยแปดสิบบาท อ่าต้นนี้แบ่งให้ร้อยแปดสิบสำหรับไก่เมรีนะคะพี่ๆหนูแซวเฉยๆเนาะไม่ได้ขี้เมาหรอกนะคะ แต่พอพอได้คำว่าเมรีเข้าไปเราก็จะต้องเติมคำว่าขี้เมาไปด้วยนะคะ <laughs> นะอ่ะเอาไปที่ร้อยแปดสิบไก่เมรีค่ะ มาที่ยักษ์ตัวนี้พี่ตัวนี้หายากนะ อสูรเพตานะคะ หายากจริง แทบจะไม่มีแล้วนะ อสูรเพตาหนูให้ดู ความสูงรวมกระถางแปด สูงรวมกระถางแปด สูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถางแปดค่ะ อ่ะ แล้วพี่ดู ให้กี่ต้นวะหน่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต้นปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ ได้หลายต้น
แต่มัน
เพราะมันเป็นฟอร์มกอไม้นอกตู้
แต่มัน ต้นเนี้ยมันเหมือนจะแผงเป็นแดงไม่ใช่ชมพูจริงๆจริงๆมัน
ยุบแล้วขึ้นใหม่
ใช่
เออ ไม้นอกตู้ยุบแล้วขึ้นใหม่แล้วดูดิใบมีตำหนินิดหน่อย
สีมันก็เลยเข้ม
นอกตู้ให้สวยร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้นะคะ มันแดงเข้มจริงๆพี่ พี่ดูดิ มันแดงแบบไม่เอาอะไรแล้วชีวิตเนี้ยนะคะ
รู้จักแดงอ่ะ
เออ กูอยากแดงกูก็แดง อสูรเพตาหนูให้ไปสองร้อยแปดสิบบาท แพ็คส่งทั้งกระถางแปดไปเลยนะ แล้วพี่มันหารจำนวนต้นดีคุ้มจะตายนะคะ โคตรคุ้มนะคะ อสูรเพตาตับรามเกียรติ์เริ่มหาไม่ได้แล้วค่ะ พี่ๆต้องเอานะ สองร้อยแปดสิบจ้ะ เป็นลูกไม้ เป็นลูกของพระยอดขุนพล นะคะ ไปย้อนดูว่าพระยอดขุนพลหน้าตาแบบไหนไปหาดู <laughs> นะคะ อันนี้เป็นลูกของพระยอดขุนพล จะเป็นชมพูหวานๆ เป็นผู้หญิงอ่อนโยนนะคะ แนวผู้หญิงอ่อนโยน แต่ใบใหญ่มาก ใบใหญ่อลังการ ผู้ใดได้ชอบไม้ใหญ่ๆ หนูแนะนำ สองฝ่ามือประกบกันนะพี่ใหญ่จริงๆ กระถางแปดนะคะ อ่า ความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถางแปดนิ้ว และถ้ารวมกระถางแปดก็อยู่ประมาณนี้ หนูให้ไปที่สองร้อย สามสิบบาทนะคะลูกไม้ลูกพระยอดขุนพลนะนะ ลูกพระยอดขุนพลนะคะ หนูเรียกแบบนี้นะพี่ๆนะคะ ลูกพระยอดขุนพลให้ไปสองร้อยสามสิบใบใหญ่จริงค่ะ สดายุใครยังไม่มีจัดนะนะคะ ใบใหญ่อลังการและสะโพกรัดถ้าเต็มฟอร์ม ไม้เก่าพี่ต้องใจเย็นๆนะคะ ความสูงเฉพาะต้นไม่รวมกระถางห้าและได้สองต้นในกระถางแนะนำให้เอาไปทำฟอร์มกอ ให้ไปร้อยแปดสิบนะคะ ให้ไปร้อยแปดสิบแพ็คส่งทั้งกระถางเหมือนเดิม นกสดายุค่ะ ต้นนี้พระผงสุพรรณตัวแผง ถ้าใครยังไม่เคยเห็นมันจะกัดชมพูแบบนี้เลย แล้วก็นี่หนูให้ดูใต้ใบ พระผงสุพรรณขึ้นชื่อเรื่องหูอยู่แล้ว แต่ว่าใบเนี้ยมันจึ้งมาก ถ้าตัวแผงมันจะกัดชมพูสวยพี่ชมพูบานเย็นเลย พระผงสุพรรณนะ ฟอร์มอาจจะไม่ได้จึ้งเท่าไหร่ แต่ว่าพี่คุ้มตรงไหนรู้ป่ะ พี่ได้หน่อละ นะคะ พี่ได้หน่อไปด้วยเลย แล้วมันเป็นไม้กัดสีไง กัดสีเริ่มสร้างหัวแล้ว กระถางหกนะคะ พร้อมหน่อพระผงสุพรรณ ความสูงรวมกระถางหกหนูให้ร้อยแปดสิบ มันเต็มฟอร์มแล้วอะพี่ที่เห็นร่างร่างจริงๆของเขาเลยนะคะสำหรับพระผงสุพรรณต้นนี้นะ เอาไปร้อยแปดสิบจ้ะ ปีกนางฟ้าพี่ดูดีๆนะ ไม่ใช่กวนอิมนะคะ <laughs> พี่ดู พี่ดูความยาวของน้อง
เนี่ยเริ่มเริ่มเห็นร่างเต็มฟอร์มแล้วใบมันยาว่นะ
ใช เห็นล่างแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอบใบมันจะหยิกๆนะคะ ขอบใบมันจะหยิกๆเนี่ยเห็นปะมันจะเริ่มม้วนละใบมันจะเริ่มนั้นอะเริ่มห่อเนี่ยเห็นปะ ไม้ขาวเขียวอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บนะคะสำหรับปีกนางฟ้าพี่ดูใบนี้ก็ได้เนี่ยเห็นปะ สวยมาก อ่าเป็นฟอร์มกอค่ะกอหนึ่งประมาณสาม ได้แน่ๆสามต้นได้แน่ๆนะคะสามต้นได้แน่ๆ
ต้น
อ่ากระถางแปดพี่ดูความสูงข้างด้านข้าง แล้วก็เป็นฟอร์มกอสามต้นในกระถางแข็งแรงถึกทนทานพี่เอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลยสบายมากนะคะหนูให้กอละสองร้อยแปดสิบบาท
เต็มฟอร์มแล้ว
ถูกมากนะพี่เอาจริงและแพ็คส่งทั้งกระถางแปดอีกนะคะปีกนางฟ้าสองร้อยแปดสิบจ้ะอ่าไมยราบคลองเมืองหนูให้พี่ๆดูก่อนนะคะอันนี้ยังไม่ล่างทองเต็มที่นะนี่ยังไม่ทองเต็มที่นะคะแต่ว่าเต็มที่ได้มากกว่านี้อีกสำหรับไมยราบคลองเมืองนะแต่ต้นที่แบ่งหนูจะแบ่งต้นนี้เป็น อ๋อแม่หนึ่งหน่อหนึ่ง
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แม่หนึ่งหน่อหนึ่งนะคะหนูให้ร้อยให้ว่าราคาเบาๆแล้วกันให้เอาไปเลี้ยงร้อยเจ็ดสิบบาทไมยราบคลองเมืองดูความสูงด้านข้างหน่อย อ่ะจึ้งไป รามาวตาร
ยังไม่ยังไม่ใช่ร่างทอง
อ่ะ แต่ยังไม่ทองนะเพราะว่าจริงๆแล้วสวยได้มากกว่านี้นะคะแต่ขอบใบเนี่ยเห็นชัดเลยพี่ดูแล้วใบแข็งมากรามาวตารนะคะ รามาวตารมีหูนะ
ซักเกอร์สั้น
ออกดอกหรือเปล่า
อืม
นี่นี่นี่ดูหูแล้วหูออกยาว หูออกยาวด้วยหนูให้ดูตัวอย่างต้นเต็มฟอร์มเพราะว่าหนูจะมีไม้แบ่งให้ไซส์กระถางห้ากระถางหกนี่แหละนะคะอ่ะดูตัวอย่างกันไปก่อนมาดูต้นที่แบ่งกันเอาไว้นอกตู้ก่อนก็ได้ปะเดี๋ยวจะให้ถืออีกสักรอบ อ่ะมาดูต้นที่แบ่งนะคะสำหรับรามาวตาร ไซส์นี้ เริ่มขอบใบมาแล้วนี่เห็นไหมสีเริ่มมาแล้วนะคะ อ่ะนี่เห็นปะ เนี่ยสีเริ่มมาแล้วนะคะ ขอบใบเริ่มมาแล้วมีกี่กระถางเนี่ยดูใบนี้ก็ได้
สอง
นี่เห็นไหม
จิบเพื่อหาอยู่
อ่าอ่าถือมาอีกกระถางหนึ่งเลยจบ หนูให้กระถางละร้อยแปดสิบบาทเนี่ยพี่ดูดิเห็นปะ เริ่มมาแล้วทั้งคู่แล้วหูเนี่ยเห็นไหม หูมันยื่นมาสวยมากหนูมีแบ่งสองกระถางให้กระถางละร้อยแปดสิบนะคะสำหรับรามาวตารถือต้นแม่หน่อยอ่ะ
ไม่มีมือแล้ว
ไม่มีมือแล้วมาหนูรับให้
เออ
ชื่นชอบต้นไหนพี่ๆจดชื่อแล้วก็โทรสั่งซื้อที่เบอร์ศูนย์เก้าแปดค่ะสอง หกห้าศูนย์เก้าศูนย์ห้า ได้เลย โทรได้ add ไลน์ได้ สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็ได้เหมือนกันค่าส่งเหมา หกสิบ ไม่บวกเพิ่ม ยกเว้น สอง ต้นแรกในคลิปนะคะ ส่งฟรีให้นะคะ ราคาที่แจ้งคือราคาส่งฟรีให้เลยสำหรับ สอง ต้นแรกในคลิปนะคะ แล้วก็แยกกล่องส่งให้ด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆจ๋าวันนี้หนูรีบมากจริงๆต้องไปงานกฐินนะคะวันสุดท้ายแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เก้าโมงแล้ว
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่าน แล้วก็ฝากกดติดตามเขยสุพรรณ Channel ด้วยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวัสดีค่ะ